สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องคนชอบเดินทางพามาเที่ยวงานงิ้ว ในจังหวัดสุรินทร์เนาะ ชมการแสดงมังกรพันเสา การเชิดมังกรเนาะ อันนี้เป็นบริเวณงานเนาะเพื่อนนี้หลังสถานีรถไฟนี่เป็นโซนขายอาหารเนาะหลังสถานีรถไฟ มันไม่ได้อะ ก็เป็น บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางเดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ
เขาจะให้รถ น้ำตกครับ น้ำตกครับ น้ำเพื่อน้ำตกครับ ครับวิกเตอร์ครับ โอ้โห บ้านไฟสวยงามทีเดียวครับ มาดูว่าพญามังกรเราจะลอดบ้านไฟได้งดงามขนาดไหนเสียงปรบมือแรงให้กับพญามังกรด้วย ลอดบ้านไฟได้อย่างสวยงามครับ
สวยมากเลยสวยมาก
ไม่ว่าจะมีเรื่องแบบไหนก็ลอดผ่านได้ง่ายๆลอดผ่านไปรับความรุ่งเรืองร่ำรวยสำเร็จสมหวังครับ กรรมการเล่นไฟจัดหนักจัดเต็ม เป็นการแสดงที่พิเศษใช่ไหมครับพี่วันนี้ใช่ครับใช่ครับเป็นของเราเป็นของรางวัลที่พิเศษให้กับทุกท่านที่รับชมนะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยทีเดียวครับ พญามังกรลอดไฟสีทอง สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณภาพถ่ายสวยๆจากทางด้านของเพจงานงิ้วสุรินทร์ หกแปด ติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับเพจงานงิ้วสุรินทร์ หกแปด แล้วก็ขอบคุณพี่ๆชมรมถ่ายภาพสมัครเล่นเมืองช้าง ที่มาติดภาพความสวยงามในทุกมุมมองเลยนะครับพี่ๆจากชมรมถ่ายภาพสมัครเล่นเมืองช้างรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านเลยครับไม่ว่าจะเป็น ยูทู TikTok Facebook นะครับก็ฝากเก็บภาพความสวยงามฝากกดไลค์กดแชร์กับงานงิ้วสุรินทร์ปีหกแปดด้วย
ครับเตรียมขึ้นเสาครับ เตรียมขึ้นเสาครับเตรียมขึ้นเสาครับตรงข้างเสานะครับสีส้ม ทีมงานครับ เอาขึ้นเสานะครับเตรียมเลยครับ ผู้หญิงครับเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ครับทีมงานนะครับ หมานุ่มขึ้นเสาหมานุ่ม
สามารถที่จะเข้ามาบริเวณพื้นที่ได้นะครับสักครู่เดียว วันนี้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมและก็ยิ่งใหญ่มากๆขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับแล้วก็เสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีของเรารวมถึงประธานและคณะกรรมการจัดงานงิ้วสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสียงปรบมือดังๆส่งตรงให้ด้วยครับขอบพระคุณมาก
ใครปรบมือดังขอให้ร่ำขอให้รวยครับขอให้ถูกหวยทุกคนเลยนะครับ
ขอกดไลค์ให้หน่อยครับผม
นี่ฮะ จับสาวก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ รับท้องมังกรรับโชครับความเฮงด้วยกันก่อนนะครับ
มาถ่ายรูปกันมา โอ้เฮ้
สองตัวนี้ รับความสุขโชคดีเฮงเฮงรวยรวยให้ทุกท่านทุกคนเช่นเดียวกับรอดผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาประสบผลสำเร็จโชคดีร่ำรวยร่ำรวยปรบมือดังๆให้กับพญามังกรทั้งสองตัวครับ นี่แค่น้ำจิ้มเริ่มต้นเท่านั้นเอง
จับสาวก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ รับท้องมังกรรับโชครับความเฮงด้วยกันก่อนนะครับ
มาถ่ายรูปกันมา โอ้เฮ้